นายกรัฐมนตรีประชุมรวดเดียว 2 คณะทั้งคณะรัฐมนตรีและศบคปรับมาตรการรับมือโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอน หลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอปรับมาตรการ Test and Go ค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมท่ามกลางความวิตกกังวลของประชาชนกับการแพร่ระบาดโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นหลังพบผู้ติดเชื้อแล้วเกือบ 100 คนและยืนยันผลการตรวจทางพันธุกรรมอีกเกือบ100 คน โดยก่อนการประชุมนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำคณะคนบันเทิงอาทิชออ้นณบางช้างอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาเนื่องจากผลกระทบโควิด -19 ณ ห้องสีม่วงตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลโดยชออ้นณบางช้างได้ชี้แจงกับนายกรัฐมนตรีว่าก่อนหน้านี้ตนเองไม่ชอบนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อได้พูดคุยและรับฟังความคิดเห็นจากนายกรัฐมนตรีความคิดของตนก็เปลี่ยนไปเพราะนายกรัฐมนตรีได้ช่วยศิลปินจริงๆ ขณะที่นายกรัฐมนตรีเมื่อได้ฟังคำพูดของตนเองก็ไม่ได้ว่าอะไรและยังกล่าวด้วยว่ารู้อยู่แล้วว่าคนด่าขณะที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าตามที่ผู้ประกอบการร้านค้าที่ออกมาคัดค้านไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกมาตรการ Test and Go ขณะนี้กรมควบคุมโรคได้หามาตรการที่ดีที่สุดและเกิดผลกระทบน้อยที่สุดโดยคำนึงถึงทุกมิติแต่ต้องให้ความสำคัญมากที่สุดคือความปลอดภัยของประชาชนคนไทยเพราะขณะนี้ยังรอผลการยืนยันเชื้อโอไมครอนอีก 97 รายจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังส่วนหลังปีใหม่กระทรวงสาธารณสุขจะมีการปรับมาตรการอย่างไรนั้นจะมีการออกมาตรการที่เข้มงวดและไม่รับประเทศที่มีความเสี่ยงก็สามารถทำได้แต่เบื้องต้นจะต้องจัดการในส่วนที่ค้างอยู่ในระบบ Test and Go และ Thailand Pass ก่อนซึ่งมีประมาณ 200,000 คน อย่างไรก็ตามหลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคชุดใหญ่ต่อในทันทีเพื่อปรับมาตรการรองรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนโดยเฉพาะมาตรการ Test and Go ทั้งนี้ภายหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีตอบคำถามสื่อมวลชนในรอบสัปดาห์หลังจากที่ไม่ยอมพูดคุยกับสื่อมวลชนตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเปิดเผยว่าขณะนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย 110,000 คนผ่านช่องทางแซนด์บ็อกซ์และ Test and Go จากที่มีการขออนุมัติเข้าประเทศไว้แล้วทั้งหมด 200,000 คนจึงเหลือคนที่เข้ามาอีก 90,000 คนในส่วนนี้จึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องดูแลติดตามแต่จะไม่ให้มีการลงทะเบียนเพิ่มอีกจนกว่าจะมีการพิจารณาสถานการณ์ในวันที่ 4 มกราคม 2565 อีกครั้งหนึ่ง
คือสรุปง่ายๆนะว่าตอนนี้คนที่เข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยประมาณ 110,000 คนนะอันนี้เข้ามาแล้วนะ ไปช่องทางทั้ง sandbox ทั้งอะไรนะ Test and Go อะไรตรงนี้นะก็ ที่วัดขอมาไปอยู่แล้วมาแล้วเนี่ยประมาณ 200,000 เข้ามาแล้ว 110,000 เพราะนั้นเหลือประมาณ 90,000 นะที่เราก็จำเป็นต้องมีการดูแลติดตามนะเพราะว่ามีการขออนุญาตมาก่อนในช่วงที่ผ่านมานะพวกนี้ก็ต้องมีการติดตามดูแลเมื่อเข้ามาแต่จะไม่ให้มีการลงทะเบียนเพิ่มอีกแล้ว จนกว่าจะมีการพิจารณาความ สถานการณ์ในช่วงวันที่ 4 มกราคมเป็นต้น
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียืนยันว่าระบบสาธารณสุขของเรารองรับได้หากพบผู้ติดเชื้อ หากคนที่เข้ามาติดเชื้อเพราะความรุนแรงของโรคค่อนข้างที่จะควบคุมได้อยู่ โดยเฉพาะโอไมครอน ซึ่งติดเชื้อเร็วแต่รักษาง่ายกว่า ยังไม่มีผลกระทบรุนแรงมากนักในขณะนี้ เราต้องฟังทั้งสองทาง ทั้งแพทย์ด้วย ซึ่งเราอยู่ในส่วนของการบริหาร